ก็ยังเป็นบทเดิมนะฮะยอดนิยมเหมือนเดิมนะก็คือฟิสิกส์อะตอมนะครับแล้วก็มันมีคำว่าเครื่อง mass spectrometer นะอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการค้นพบอิเล็กตรอนนะครับในหมวดของการทดลองทอมสันนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยจุดสำคัญต่อไปก็คือเรื่องของการที่ไออนุภาคเหล่านี้นะครับนะมันเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กนะแบบตั้งฉากดังนั้นมันก็จะมีการเคลื่อนที่เป็นโค้งวงกลมซึ่งน้องก็ต้องรู้มันจะมีสูตรนี้และพี่ส่ายก็เคยสอนแล้วด้วยนะก็คือว่า R นะครับ R เท่ากับ เอ็ม วี ส่วนด้วย คิว บี โอเคตามนี้นะครับคราวนี้เนี่ยน้องต้องมาศึกษาต่อไปก็คือว่าน้องรู้จักโปรตอนไหมโปรตอนเนี่ยนะครับก็คือไฮโดรเจนหนึ่ง หนึ่งโอเคนี่คือโปรตอนดิวเทอรอนก็คือไฮโดรเจนสอง หนึ่งนะครับทริตอนก็คือไฮโดรเจนสาม หนึ่งโอเคคราวนี้เนี่ยน้องต้องรู้ต่อไปว่าไอ้ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าเลขมวลนะฮะดังนั้นตัวนี้เนี่ยเลขมวลจะผันกับมวลเลยนะฮะแปลว่าเลขมวลมากแปลว่ามวลเยอะนะครับส่วนตัวนี้ก็คือเลขอะตอมนะครับมันจะผันกับประจุ Q โอเคนะคราวนี้เขาถามว่าอนุภาคการเคลื่อนที่ของใครอยู่ใกล้กับแนวการที่ของโปรตอนมากที่สุดนะครับน้องก็ต้องมาดูกันว่าอ๋อเดี๋ยวมันมีฮีเลียมด้วยนะฮีเลียมไอโซโทปสามนะครับก็คือฮีเลียมนะครับสาม สาม สองนะแล้วก็อัลฟาก็คือฮีเลียมสี่ สองโอเคเอาละคราวนี้คำถามก็ถามว่าในบรรดาอนุภาคทั้งห้าตัวนี้เนี่ยนะครับห้าตัวนี้คือโปรตอนไม่ใช่ห้าตัวสิวะเพราะโปรตอนไอตัวนี้คือโปรตอนดิวเทอรอนอ่าดิวเทอรอนทริตอนนะครับแล้วก็ฮีเลียมไอโซโทปสามกับอัลฟาเนี่ยในสี่ตัวนี้ใครจะมีเส้นทางแนวการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับใกล้ใกล้กับโปรตอนมากที่สุดวิธีการทำแบบนี้น้องดูนะก็คือว่าคือตอนนี้น้องเห็นว่า R ของน้องเนี่ยนะครับมันจะผันกับ M ส่วน Q ถูกไหมแล้วน้องก็เริ่มทีละตัวเอาของโปรตอนก่อนโปรตอนเนี่ยน้องก็หา R ว่า R เนี่ยนะครับจะออกมาในสัดส่วนเท่าไหร่เพราะโปรตอนเนี่ย M มันหนึ่ง Q มันหนึ่งแปลว่าหนึ่งหารหนึ่งโอเคออกมาเป็นหนึ่งโอเคนะต่อไปก็ไล่ต่อนะครับของดิวเทอรอนดิวเทอรอนเนี่ยนะครับ R ของมัน M มันก็คือสองถูกไหมตรงนี้ M คือสองแล้วก็ Q คือหนึ่งก็ออกมาเป็นเลขสองโอเคต่อไปก็เป็นของตัวทริตอนนะสาม หนึ่งตัวนี้ R มันก็คือมวลก็คือสามหารด้วยหนึ่งก็ออกมาเป็นสามถูกไหมครับต่อไปก็เป็นของอ่าฮีเลียมไอโซโทปสามถูกไหมฮะน้องก็หา R มาข้างบนก็คือสามข้างล่างก็คือสี่ก็คือสามส่วนสี่ถูกไหมครับต่อไปอันนี้เขียนอย่างนี้เนาะโอเคต่อไปของฮีเลียมสี่ สองนะฮะก็หา R ข้างบนคือสี่ใช่ไหมครับข้างล่างก็คืออะไรคือสองออกมาเป็นเลขอะไรเลขสองดังนั้นก็ถามว่าของใครนะฮะจะใกล้นะฮะใกล้กับโปรตอนน้องก็ต้องโปรตอนโปรตอนคือหนึ่งใช่ไหมน้องก็ต้องศึกษาจากเลขเหล่านี้ว่าเลขตัวไหนใกล้หนึ่งที่สุดก็ต้องเป็นตัวนี้ถูกไหมครับดังนั้นก็ต้องตอบตัวนี้นะฮะก็คือตอบว่าฮีเลียมสามโอเคก็เสร็จเรียบร้อยงั้นตอบข้อสามนะ